เดี๋ยวน้องออกมาจะได้น้องดู
เออเร็วได้ซื้อลูกชิ้นกันเร็วหันหาเอ้ยหันไปหาป๊าป้าเร็ว
เดี๋ยวป้าไปถ่ายเดียวใหม่
ไหนหรอเอาใหม่เอาใหม่ อีกทีนึง อีกทีเดี๋ยวป้าให้ดูเร็วอีกทีนึงหอมแก้มน้องก่อนหอมแก้มน้องอีกทีนึง
เร็วเดี๋ยวน้องออกมาให้ดูเร็วเดี๋ยวว่าพี่โอมหอมแก้มเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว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 
เมื่อกี้ป้าป้า
เออหอมแก้มน้องทีนึงเออ
หันทางนี้เลย
หอมแก้มน้องเอาตู้ไปตั้งโดนู่
โอมทางนี้
อะไร
เอา นู่
ทางนี้เลยทางนู้นทางนี้ไม่เห็นเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้มามาทางนี้
ลูกนั่งตรงนี้ ลูกลูกนั่งตรงนี้แล้วก็ลูกคิดน้องตรงนี้
เออได้เห็นที่กล้องเลย
เออเร็วจังกูจับไม่ทันเลย เอาแค่นี้ก่อน
ผมกับดึกๆ
เรากลับไปยังมีคนเรียกอีกนะไปนะ
อืม
คนมานั่งเล่นนี่เอาบรรยากาศบรรยากาศ พี่เอมาก็ชวนพี่เอมานั่ง เราลืมผ้ากระดาษน้อง
อะไร
ลืมผ้ากระดาษ
ได้
อะไรหรอ นู้ดูกล้องนู้นนู้นป๊าป๊าถ่าย
พูดได้จ้ะ
ทำไมโฟกัสมันปรับไม่ชัดแล้ววะ ใกล้เกินวะ
ใกล้เกิน โอ้พี่พี่เอมาตัวเล็กเกินเลยล่ะไอตัวเล็กเหมือนกันอันตราย
ออม ออม ไม่ <laughs> โอ้ยเกิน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 ตายไม่ได้
อุ้ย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 เขินเขินเขิน
ถ่ายทะเลดีกว่าออมขี้แมวแท้ๆ ไม่มีเรือเดียว
เดนี่น้องจับแตงนี่ป๊าป๊า
โอเคกินข้าวก่อน
ไหน ไหนมามาเลยอยู่โชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ตั้งไว้ให้แม่แกกินแล้วแม่แกกินแล้วเว้นให้ลูกคนเดียวเว้นให้ลูกคนเดียวแม่แกกิน เว้นให้ลูกคนเดียวไม่ได้
อืมจ่ายได้เลย
เอาอย่ามาบังเลย ไม่มีอะไรเลย อย่าวิ่งมา <laughs> จะวิ่งมันทำไมหรอ
อืมได้ได้
เอาไปถ่ายตัวทั่ว อืม ทางเข้าทางเข้า
อืมอืม
อ่า ใครรู้จักน้องงอมกันนู้ นู้ไปยืนที่หมาไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อ๋อไม่ไปลูก ไปที่หมาไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วนู่นนู่นเร็วป้าถ่ายป้าจะปิดกล้องแล้วเร็ว ไปที่วิ่งที่หมาเร็วเร็วป้าปิดเลยดูดูพอวิ่งที่หมาป้าไม่ถ่ายเลยเร็ว
วิดีโออย่าเล่นแค่
หมดแล้ว
เดี๋ยวมีหลักฐานเหรอ
อ้าวถ่ายวิดีโอหน่อยก้าโอ้ยเหงาพอดี
อยากเข้ากล้องไปอยู่กับน้องเธอเข้ามานี่แก้วแก้วแต่งอย่างนี้
แก้ม
เลยถือแก้วไม้ก็ไม่
ที่จำเป็นได้ยังไงแล้ว
แก้วแก้วที่มันแล้วก็
รอยจมูกเลือดออก
ก่อนมีช่องกลางเลย
จะรอที่ร้านบริการนะ
สองข้างเลย
รีบมา
ทางนี้มีกันพี่เอ๋สองข้างเมื่อกี้ตอนมันนั้น
แต่ว่าแต่มันทำต้อง
อ้อมนอนไหนอ้อมนอนไหน อ้อมนอนกับใครนอนกับใคร นอนกับใครอ้อม นอนกับน้าสาวเหรอ เออเข้าใจ เข้าใจอ้อน
ดีมากเลย
ไม่ไปนอนกับป้าบ้างเหรอไม่นอนกับป้าบ้างเหรอ ป้าไหม
แกงเลย
เห็นแต่เกม
เออ
เลย
ไม่ตามใจ
ไม่เป็นไร นั่ง
พวกฟ้าใสกินด้วยบ้างหรือเปล่ามากินกับไปเดี๋ยวนี้ไปทางนู้นน่ะไปทางนู้นเนี่ย